สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแคมปิ้งแถวแถวกุมมะกันนะคะ ขึ้นไปบนภูเขาเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแวะหาอะไรกินกันก่อนนะคะ
見て。
ตรงทางก่อนจะขึ้นเขาอะค่ะ จะมี
あら、白い色ね。
โซนร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้คือร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศดีด้วยค่ะ กับข้าวอร่อยนะคะ เดี๋ยวลอง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองแวะดูนะคะ
おいしい？
あー、食べたさっき水の中気持ち悪いやつがあった。
あ？何？気持ち悪い。
これ。
いやー、そういうことの？
うん、頭が悪い。ってなるやつ。どこに行くの？
買ってくるか、ここで座って。お母さんアイスクリーム買いに行くよ。
あ、そうだ。買わないで。
มองไปเห็นดอกซากุระกำลังบานสวยมากเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนเขาอากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ ต้นไม้ก็ยัง ผลิใบไม่เต็มที่เลยค่ะ ยังเห็นเป็นกิ่งอยู่ ยังไม่เขียวมากค่ะ ซากุระสีขาวแบบนี้ก็สวยนะคะ เหมือนถูกหิมะปกคลุมอยู่อะไรแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก วันนี้เราจะมาพักที่คิริโนคิไดระกันนะคะ
これチェックインするんだ。
เช็คอินก่อนค่ะ ตรงนี้ยังมีพอมีคนบ้างนะคะ แต่ตรงที่เราขึ้นไปนี่ไม่มีคนเลยค่ะ เรามาเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีเริ่มมาเรื่อยๆ ก็จนเต็มนะคะ ไม่มีที่ว่างเลยค่ะ ภูเขาและน้ำตกเป็นของเรา แคมป์ที่ญี่ปุ่นส่วนมากจะค่อนข้างสะดวกนะคะ มีห้องน้ำ มี ที่ล้างจาน มีห้องอาบน้ำให้อะไรแบบนี้ค่ะ ที่นี่จะมีแบ่งเป็นหลายโซนนะคะ A B C D แต่ว่าโซน D ตอนนี้เขาปรับปรุงอยู่นะคะ จะไม่เปิดให้บริการ ของเราที่เราจองวันนี้จะเป็นโซน C ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ กว้าง รถจอดได้ แล้วก็กางเต็นท์ได้หลายหลังเลยค่ะ ตรงโซน C นี้จะมีอยู่ 7 ที่นะคะ ครั้งนี้ที่เรามาราคารวมๆอยู่ประมาณ 5,000 กว่าเยนค่ะ ก็ประมาณ 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนนะคะ เต็นท์ก็กางไม่ยากค่ะ อันนี้จะกางง่ายมาก วันนี้เราเอามา2เต็นท์นะคะ เต็นท์ใหญ่กับเต็นท์เล็ก ใครอยากได้เต็นท์ติดต่อได้นะคะ จะขายแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมลูก เพราะคุณพ่ออยากได้เต็นท์ใหม่แล้วค่ะ
天才か。
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้า วงการแคมปิ้งจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยซื้อมาแบบกระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย พอได้เข้ามาแล้วก็ชักอยากจริงจังแบบ คือมันก็สนุกอะค่ะ คราวนี้เต็นท์ที่เรามีที่เต็นท์นอนนะคะ ที่เป็นเต็นท์อันเล็กอะมันเล็กเกินไป แล้วเราก็ไม่อยากขน2อันอะไรอย่างเงี้ย สามีก็เลยอยากได้อันใหม่ที่เป็นเต็นท์ใหญ่ที่แบบ ห้องมี เขาเรียกอะไรอะโซนกิจกรรมที่ใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเอาเต็นท์ใหญ่นี้ไป คราวนี้ที่เก็บเราไม่มีนะคะ ก็เลยบอกว่า ถ้าจะซื้อใหม่ให้ขายอันนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเต็นท์ใหญ่เนี้ยเราเพิ่งใช้ได้ครั้งนี้เป็นครั้งที่3เองนะคะ เพราะว่าเราเข้าวงการแคมปิ้งมาเมื่อ หน้าร้อนปีที่แล้วอะค่ะ
お母さん、
ก็เลยยังไม่ถึงปีเลยก็ยังไม่ได้ใช้มากมาย
いちごとか。お母さん、いちごとか潰れちゃうよ。いちごとか。いちご。
โอ้ย私。
ちょっと。
まだこの水で遊んだのに。
このミス
うん。
汚いミスじゃないそれ。大丈夫の？
で、これで。
ไปค่ะ เดี๋ยวโชว์จะพาไปดูน้ำตกนะคะ
わー。
<laughs> ไม่ใช่น้ำตก เป็นลำธารนะคะ เป็นน้ำที่น้ำแข็งบนภูเขาละลายนะคะ ไหลลงมา
これ。
ซึ่งจะเย็นมาก เนี่ยขาวๆนี่คือน้ำแข็ง
なんかね、お皿を洗うやつがあります。
หิมะนะคะ ที่เรายังไม่ละลายนะคะ ก็เดี๋ยวหน้าร้อนว่าจะพาเด็กๆมาอีกรอบมาเล่นน้ำกันค่ะ
車気をつけて。
な
รอบนี้อากาศยังเย็นมากๆเลยนะคะ คือพระอาทิตย์ไม่มีแล้วคืออากาศเย็นมาก บวกกับลูกสาวไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ ก็เลยพากันเข้านอนไววันนี้ ตอนมาลูกสาวไข้ขึ้น 39.1 เลยนะคะ ก็ค่อนข้างสูงมากเลย แต่ว่าพอตื่นมาตอนเช้าก็หายค่ะ ก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
偉いね。
วันนี้แม่ทำหมูกระทะอีกแล้ว
ちょっとな。ちょっと一人で食べて美味しい？おいしい？うん。
พาเด็กๆเล่นดอกไม้ไฟก่อนเข้านอนนะคะ พี่มีอยากเล่นมาก จะมาให้ได้อยากเล่นดอกไม้ไฟ
あ、緑になった。緑になったそうだわ。わあ、これ。
うわ、オレンジだった、これ。いろんな色になった。これいろんな色になるんだよ。ちょっと長いね。見て、色がある。お、緑やだ。
ไป テント入って。寝てください。
寝ない。
あっちだよ、ちょっとあっち。
พี่มีเพิ่งยืมหนังสือมาจากโรงเรียนนะคะ เป็นหนังสือ เกี่ยวกับค้างคาว
それになってそうだよ。
นางก็เลยเอามาอ่านตอนที่อยู่แคมปิ้งอะไรอย่างนี้
あ、みんなもやってくださいね。
เมื่อวานพี่มียังมีไข้อยู่เลย วันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีไข้แล้ว
指の拍手、
แล้วก็ สดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้วค่ะ
指の拍手、
วันนี้ก็เที่ยวต่อได้ค่ะ
聞かせてください。どんな音。二本指の拍手、
指の拍手、
二本指の拍手、
聞かせてください。
聞
ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ
どんな
ประมาณ6โมงค่ะ เต็นท์ข้างๆเขาก็ยังนอนกันอยู่ โจเสียงดังก็เลยโดนพ่อดุค่ะ
三本指の拍手、三本指の拍手、聞かせてください。どんな音。四本指の拍手、四本指の拍手、聞かせてください。どんな音。五本指の拍手、五本指の拍手、聞かせてください。どんな音。バイバイ。バイバイ。
ตอนนี้เราก็เก็บของเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ รอที่จะไปเช็คเอาท์เลยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูโซนดีที่เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือโซนดีที่เขาปิดไม่ให้พักนะคะ
ああ、そういうところ。
จริงๆก็ถือว่าโอเคนะคะ อาจจะมีตรงที่พี่มีเหยียบอยู่เนี่ยค่ะ พื้นมันไม่ค่อยไอ้นี่ เนี่ย ตรงโชว์เดินไปเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง เขากำลังปรับหน้าดินอยู่นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
うん。
ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ครอบครัวเรานะคะ
いい方がいい。
歩くのは大好き。
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
バイバイ、またね。